หลายคนมีความเชื่อว่าการผ่าตัดโรคกระดูกสันหลังจะทำให้การเคลื่อนไหวไม่เหมือนเดิม ร้ายแรงถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะวันนี้คุณหมอจะมาแนะนำวิธีการผ่าตัดที่ไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงค่ะ ขอต้อนรับนะคะนายแพทย์วิทย์โคธีรานุรักษ์นะคะศัลยแพทย์กระดูกและข้อชำนาญการด้านโรคกระดูกสันหลังค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะทำไมคนเราถึงกลัวการผ่าตัดกระดูกสันหลังกันจังอะคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเขากลัวผ่าแล้วเดินไม่ได้ อาจจะเคยได้ยินจากคำบอกเล่าจากคนรอบตัวนะครับ อันนี้คือความกลัวความเชื่อที่ผิด อันที่สองเนี่ยก็คือเขากลัวการเจ็บตัว การผ่าตัดกระดูกสันหลังเนี่ยมีแผลขนาดค่อนข้างใหญ่ ความเจ็บปวดเยอะอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนาน หรืออาจจะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้คนไข้เนี่ยค่อนข้างกลัว หรือมีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีกับการผ่าตัดกระดูกสันหลัง
ค่ะ แต่เรียกได้ว่าทุกวันนี้ค่ะก็มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ช่วยให้การผ่าตัดเนี่ยมันปลอดภัยขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีในช่วงสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีมานี้เนี่ยเป็นแบบก้าวกระโดดมากสำหรับการผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันที่กำลังได้รับความนิยมมากคือกล้อง endoscope ตาของเราเนี่ยจะอยู่ที่ปลายของบริเวณกล้องนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเลนส์ขยายกำลังสูงนะครับ ซึ่งเราก็จะทำการเปิดแผลเล็กๆประมาณสัก เจ็ดถึงแปด มิลนะครับ แล้วก็สอดในตัวกล้องเนี่ยเข้าไปนะครับ ไปยังรอยโรคหรือไอตัวหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยสอดผ่านทางกล้องเนี่ยเข้าไปเพื่อทำงานข้างใน เช่นการเจียกระดูกสันหลัง หรือว่าการตัดเส้นเอ็น หรือว่าตัวหมอนรองกระดูกที่กดทับเส้นประสาทเนี่ยออก โดยผ่านทางรูแผลที่ขนาดค่อนข้างเล็ก หลังการผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็จะฟื้นตัวค่อนข้างไว อาการปวดน้อยนะครับ แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ค่อนข้างเร็วขึ้น
และวิธีการผ่าตัดแบบนี้สามารถช่วยรักษาโรคอะไรได้บ้างอะคะ
ใช้ในการรักษาโรคหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาท หรืออีกโรคหนึ่งก็คือโรคที่โพรงประสาทกดทับเส้นประสาทในกรณีที่คนสูงอายุมากๆเนี่ยหลังเขาใช้งานมาเยอะ ชาวบ้านเรียกว่ากระดูกงอกทับเส้น ก็คือพวกเส้นเอ็นหรือกระดูกมันจะงอกเข้ามาไปกดทับเส้นประสาทเนี่ยเราสามารถใช้ endoscope เข้าไปขยายช่องให้กว้างขึ้นได้
เพราะฉะนั้นเท่าที่เราฟังคุณหมอนะคะหลายคนอาจจะกลัวการผ่าตัดเพราะว่าอาจจะมีความเชื่อแบบเดิมๆว่าจะต้องผ่าตัดแบบแผลใหญ่เลือดเยอะพักฟื้นนานนะคะแต่ว่าเท่าที่ฟังคุณหมอเนี่ยเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่จะทำให้แผลเล็กนะคะแล้วก็ฟื้นฟูตัวไวนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สามสิบ ปีโรงพยาบาลเวชธานีชัยชนะของเราคือก้าวที่แข็งแรงไปด้วยกันเวชธานี Victory for Life